มาค่ะ เสื้อยีนบางหญิงนะคะ ป้ายโลกเล็กนะคะ เป็นงานเบอร์หนึ่ง เรามาชมป้ายนี้ก็เป็นป้ายใหม่นะคะ เบอร์หนึ่งอีกเช่นเคย ตัวแรกก็ แรงเลอร์กระดุมมุกหุยกระดุมนางแบบน่ารักมากเลยอะ่ะ ดูดิ เป็นแบบมุกสีชมพูอะ่ะ
ตัวแรกก็สวย
ตัวแรกก็สวยแล้ว เบอร์หนึ่งงานจะค่อนข้างสะอาดนะคะคุณพี่
โอ้ Wrangler สวยมากเลยตัวเนี้ย
สวยสวย เป็นงานคละไซส์นะคะ
เฮ้ย
ถ้าเป็นเสื้อยีนบาง
ก็ดูมุกอีกแล้ว
ดุมมุกตัวที่สองอะ
แถมมีปักอีกอ่ะ
โอ้โหลดจังเลย เกงขาสั้นผู้ชายมีค่ะ ทักแชทเลยนะคะ
อืมอ้าวก็ดูมุกอีกแล้ว
อ้าว กระดุมมุกสามตัวติด โอ้โห
โคตรสวยเลย
ตัวนี้ตัวนี้สีแบบ ไอ้นี่มากเลยอะ เข้มปึ๊ดเลย
ยี่ห้อ
อุ้ยมันกระดุมมุกล้วนเลยปะวะ เวอร์ไป
โอ้ยสวยจังเลย
ตัวนี้สวยมากใครรับรีวิว
โคตรใหม่อ่ะ
เบอร์หนึ่งผ้าสมัยใหม่ อ้าวกระดุมมุกอีกแล้ว กี่ตัวแล้วนี่ กระดุมมุกสี่ตัวติดคุณพระ
ตัวนี้ American Eagle นะคะ
สวยนะ งานงานแบบสะอาดเลยอ่ะพี่ เวลาเราเปิดรีวิวอะไรนะคะ แล้วถ้าผ้าสะอาดงานสะอาดเปิดแค่ไม่กี่ตัวก็รู้แล้วว่าผ้าสะอาดนะคะ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งหัวใจก็จะพองโตเวลาเปิดไปนะคะ งานก็จะสวยไปยิ้มไปกำไรแน่นอน อ้าวดูจ้ะ มีปักปักบางคนไปแยกทำราคานะคะ พี่ราคา ห้าพันห้าร้อย คือไม่แพงนะ ถ้าเกิดพี่เทียบกับเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย สมมติพี่ซื้อราคาถูกไป สี่พัน กว่าบาท ซื้อราคาถูกก็จริง แต่พี่อาจจะเสียทิ้งครึ่งต่อครึ่ง หรือซื้อในราคามา สามพัน กว่าเสียครึ่งต่อครึ่งอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มนะคะ สู้พี่ซื้อเบอร์หนึ่งเปื้อนเสียนิดหน่อยไม่ต้องเสียทิ้ง คือกำไรแน่ๆ
ใหม่เด้อ
คุณภาพความสวยตามราคาแน่นอนค่ะ ยิ่งเสื้อยีนบางนะคะ ระวังเรื่องคอเหลืองเบอร์สองอ่ะ แต่เบอร์หนึ่งนะคะ นิดหน่อยไม่เยอะขายได้ไม่ต้องทิ้ง กระดุมมุกหกตัวแล้วเนี่ย
Abercrombie จ้า
เป็นงานคละไซส์นะคะ รีวิวส่งให้ฟรี อู้สวยมากข้างหลังดูดิ
อืม หมี หน้าหมี หน้าหมี
นี่มันกี่กิโลเลยเนี่ยเอาป้ายมา Forever ค่ะ
ดูสิคะ ปัก
เยอะนะร้อย
ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ อยากได้เสื้อยืด
สิบ
เสื้อยืดรีวิวเมื่อกี้อะพี่ อะไรวะ คุณพี่มาไม่ทันดูเสื้อยืดเหรอคะ รีวิวคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
ที่ห่างไกลบวกอีกห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
เก็บแล้วกัน แจ้งลูกค้าก่อน พี่เมื่อกี้คลิปแรกค่ะ รีวิวเสื้อยืด ยู เอส เอ ไป ตัวใหญ่ พี่ พี่พิมพ์ใจ พี่อยากได้ตัวใหญ่ พี่สั่งได้เลย มี มีแบบไซส์ใหญ่ล้วน
Oversize
เสื้อยีนหญิงไซส์ใหญ่มีค่ะ เสื้อยีนหญิง oversize มีค่ะ อันนี้มันเป็น plus size นะคะ
เนี่ย ถ้าเบอร์หนึ่งอ่ะ มันจะไม่แบบคอไม่เหลืองเห็นปะมันจะแบบเปื้อนนิดเดียวนะคะ เปื้อนเสียน้อยมากอ่ะ
ตัวนี้แก๊ปค่ะ
กระดุมมุกอีกแล้วจ้า
เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งก็คือจะใหม่ๆแบบนี้นะคะ โอ้โห กระดุมมุกอีกแล้วอะ
โหยเจ็ดตัวแล้วมั้งนี่ แปดตัวแล้วฮะ
กระดุมมุกสวยมาก
แปดตัวกระดุมมุก
สวยเลย
โอ้โห ใครที่แบบชอบแยกทำราคาเนาะ ใครเคยซื้อราคา สี่พัน กว่าแล้วมาซื้อราคา ห้าพันห้าร้อย ที่โกดังเรานะคะ บอกเลยพี่คนละอารมณ์แน่นอน คนละอารมณ์เลยนะคะ
ยอด
เนี่ยดูดิบางตัวเขามีปักปักรับรีวิวได้เลยค่ะ พี่บอกเลยคุ้มมากนะคะ สวยเข้มเลยอะตัวเนี้ยอร่อยนี่ อ๋อก็ว่าไม่สวยนะคะ ลีค่ะตัวนี้ โอเค ที่เหลือลูกค้าท่านอื่นรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกดถูกใจให้นะคะ พี่ราตรี พี่ราตรีเอาไปก็ยิ้มกริ่มแน่นอนค่ะ เสื้อยีนบางเบอร์หนึ่งของเรานะคะ ขายมาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีนะคะ เรายืนหนึ่งอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้ อีกแล้วเหรอวะ
อยู่คนเดียว
พูดไปก็หาว่าโม้เนาะพี่
โอ้ยกระดุมมุก
เนี่ยกระดุมมุกอีกแล้ว
แต่งขาด
เฮ้ยไม่ใช่ขาดนะคะ
แต่ง
เขาแต่งเขาแต่งนะคะ เวลาเราพูดอะไรอ่ะไม่โม้พี่คือไปย้อนดูไลฟ์สดหลังๆของเราได้เลยนะคะ ลงของขึ้นของส่งของขายเท่าไหร่พูด จริง แก๊ปค่ะ คิดได้ร้อยห้าสิบอู้กระดุมหมูอีกอะ กระดุมหมูอีกแล้วโอ้ยหลายตัวเลยเด้อนี่ เข้มปัดเลยตัวนี้
Forever จ้า
ไม่ต้องพูดเยอะนะพี่ดูจากลูกค้าประจำเราที่เพิ่มขึ้นทุกวันอย่างต่อเนื่องโอ้โหปาก
อือหือ
ของจริงสีเข้มมากอะไรนะ
ต้อง ให้ปรับแสง
เออเดี๋ยวลองปรับก่อน
เนี่ยยกมุก
นี่ขนาดแบบไลฟ์ไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ธรรมดานะคะเนี่ยโอ้โหอะไรอะกระดุมหมูอีกแล
กระดุมมุก้
ว ปรับสุดแล้ว
เดี๋ยว เห็นว่าตากู ไปแล้ว
ฝ้าฟาง ในตามึงมีแต่ไอเบนซ์ไงไม่รู้จะมองอะไรเบนซ์สีดำๆ
เดินติดตากู
นี่ที่เขารับส่งของป่ะครับ
แฟดเหรอ นี่ปัก กูจะชี้ให้ไปนู่นอย่างเดียวแล้ว
<laughs> โอ้ยเนี่ยบางคนแยกเชิ้ตทำราคานะคะ สอบถามหน่อยค่ะที่ร้านมีรีวายยกกระสอบไหมคะหมดนะคะรีวายยกกระสอบนะคะหมื่นกว่าบาทนะคะตอนนี้หมดนะจ๊ะ
ลูกหนึ่ง
อ๋อเหลือลูกนึง
ได้ค่ะ
ป้ายขาวนะจ๊ะอู้สีเข้มปัดเลยนี่ดูหมูไม่ใช่ กระดุมหมูอีกแล้วโอ้โหฉันละเชื่อเลยนะคะลูกนี้
ว่ะ ปักสวยมากค่ะ
พี่ลองนับดู
ถ่ายรูปปะ หรือว่า เอาไม่เอา
มีลูกไม่ได้วางป้าย
ดูสิปักสวยๆนะคะ
ขาสั้นรวมผ้าจิงโจ้เหลือเยอะปะ
จะหมดแล้ว
เยอะ ไม่ใช่เพราะว่าตู้อ่ะมันมาของ ตอนสิ้นปีพอดี
แล้วของอยู่ไหนล่ะ
ก็อยู่ที่นู่นไง
เออมึงก็ต้องรอของมาก่อนนะเออพรุ่งนี้มึงลงไหมล่ะ
ไม่ได้ลง
เออ
มีกางเกงกีฬาจิงโจ้ด้วยเนาะ เผื่อรับยอดประมาณ ลูกสองลูก
รอลงของก่อน
ฮะ ทำไมมารีวิว
เราถ่ายรูปไว้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไอ้ขาสั้นจิงโจ้อะ
เออไม่เคยถ่าย บางคนแยกเชิ้ตนะแยกเชิ้ตไปขายอีกราคาหนึ่งนะคะเอชแอนด์
เยี่ยมค่ะ
เอ็ม อืม
เยี่ยม
เอียไม่นี่แหละจรวดเยอะ
เอาป้ายอะไร
กระดุมมุกอีกแล้ว
โอ้ยแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ เชอรี่น้องวาย
ออกบ้านค่ะ
เนี่ยสวยมากเลยอะโอ้ย
ว้าโอ้โหคริสต์มาสมาอีกแล้วนะคะ เฮ้ยสู
ตายแล้วสวย เลิศแท้ เสื้อยีนบางบ้านบ้านบ้านโกดังสายสองของเราเด้อ
เราอ่ะยืนหนึ่งพี่จ๋าเราเกิดมาจากยีนนะคะ นี่ดูมุกอีกแล้วเอ้ยสิบกว่าตัวแล้วเนาะกระดุมมุกลูกนี้เนาะ เยอะมากแล้วดูคอเราไม่เหลืองๆนะคะ
สวยก็บอกสวยพี่ไม่มโนเด้อ ให้เห็นทุกตัวให้เห็นขนาดนี้นะคะไม่ได้ให้ดูแค่ตัวสวยเด้อ
ให้ดูทุกตัวนะคะเพื่อความโปร่งใส
นี่ เห็นไหมตัวนี้น่ารัก เหมือนแบบ ชาวเขาปะ
เขาเขา อะไรเยอะอีกว่าเนี่ยเยอะทุกอย่าง เบาดอกไม้อะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่เบาดอกไม้ลูกไหน ดอกเยอะๆ โฮลี่เขียวออกป่ะวันเนี้ย
เอาแค่ลูกรีวิว เราต้องเบาเบาลงบ้างนะ
อืม
เบาได้เบา เยอะขึ้นไป
โอ้โหสวยจริงนะเนี่ยพี่ อันนี้คือปักนะคะ ก่อนเนาะเดทยีนเยอะก็เยอะเยอะเนาะพอไม่มีของขายก็ไม่มีเยอะ เนี่ยโหสวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆเลยนะเนี่ยพี่ใครขายยีนบางอยู่นะคะแนะนำเลยป้ายโลกเล็กนะคะ เป็นงานที่มาจากอเมริกานะคะเออจังหวัดนี้ชื่อฮิลสเดนนะคะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้พูดจริงๆอันนี้แบบ inside มานะคะ อันนี้ของจริงนะที่พูดเนี่ย
ตุ๋ยน่ารักจัง
ป้ายนี้มาปีละสองครั้งนะคะ งานก็จะค่อนข้างสวยเพราะว่าเป็นเป็นงานที่แบบตรงมาจากอเมริกานะคะ direct มาเลย ดูค่ะยังไม่ได้ใส่เลย ดูดิ เนี่ยโอ้โห ปัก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  งานไหนที่เรารู้ว่าแบบสวยๆนะเราก็อยากมาให้ลูกค้าเราเนาะ ผ้าใหม่ๆ ไม่ค่อยตัวเล็กตัวน้อยเนาะ
ไซส์กำลังพอดี
มอสซิโมค่ะคอนางแบบค่อนข้างสะอาดแทบทุกตัวคือน้อยมากนะที่จะเปอร์เซ็นต์เปื้อนอะ
ยิ่งรีดยิ่งสวย
เออจริงเลยนี่ เห็นไหมปักปักบางคนแยกทำราคานะคะ เสื้อยีนหญิงมีเยอะไหมเยอะค่ะแค่มีราคาเหมาให้นะคะใครซื้อเยอะมีส่วนลดให้เยอะกระดุมมุกอีกแล้วลูกนี้คือกระดุมมุกแบบ
กระดุมมุก
สิบกว่าตัวนะ เยอะจริงๆนะคะพี่วะวรัตยา เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เหรอ ใช่ปะ
อืม
พี่จุนนี่สวยค่ะสวยค่ะเบอร์หนึ่งมันก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ โกดังเราซื้อเยอะลดเยอะนะคะพี่ มีส่วนลดพิเศษให้เยอะแยะมากมายนะคะ
อุ๊ยน่ารักแท้
อันไหนลดได้ก็ลดอยู่แล้วนะคะดูดีตัวนี้วินเทจมากเลยเนาะ
ตัวนี้ก็น่ารัก
เออ เนี่ยน่ารักอีกแล้วดูดิ สวยมาก
เสื้อยีนบางโกดังเรานะคะ มีร่วมเกือบ เกินห้าสิบลูกนะ ตอนเนี้ยนะคะ
ทุกป้ายเราคัดสรรมาแล้วนะคะ
โลมาส้มจรวด
จรวดโลกเล็ก
เขียว เขียวโลกเล็ก
พอละพอหยุดก่อน แค่ควรหยุด
ถูกป้าย เกินห้าสิบอยู่นะ น่าจะเกินห้าสิบลูกนะคะ สต็อกตอนนี้ ใครสนใจจะเหมาไหมคะ
เหมาก็คุ้มนี่บอกเลยเดี๋ยวลดให้แบบ สุดๆเลยสวัสดีปีใหม่ค่ะอ๋อพี่ เขาบอกใช่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็ว่าล่ะจำไม่ได้
ถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยจำกันไม่ได้แล้วเนี่ย
เออจริงๆนะใครเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วจะลืมแล้วอะลืมไปเนาะพี่น้องแบบปีใหม่ก็เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ปีใหม่ก็อยากจะมีแฟนใหม่นะคะ <laughs> ว้าวไรนี่คริสต์มาส เลยคริสต์มาสแล้วแต่ก็น่ารักอยู่นะ สักวันได้ไหม
หายไปไหนมาคุณพี่แวะมาหากันได้นะ
สักวันได้ไหมที่ไม่เดินชนขากล้องเนี่ย
กระดุมมุกอีกแล้วค่ะ
ห้าสิบตัวได้แล้วมั้ง
เออ เลิศไหมล่ะบอกแล้วว่าให้ดูทุกตัว สวยไม่สวยเนี่ยมันต้องดูให้ทุกตัวนะคะ ไม่ใช่หยิบแค่ตัวสวยให้ดูเด้อ
ถ้าเราไม่ให้ดูทุกตัวพี่ๆจะไม่เห็นเนื้องานเนื้อของแบบกระสอบที่แท้จริงนะว่าออกลักษณะไหนประมาณไหนนะคะเปิดลูกเดียวก็ยังไม่รู้หรอกอย่างน้อยอ่ะเรารีวิวหลายรอบอ่ะเราก็จะรู้นะคะ
ต้องให้ดู
เนี่ยนะ น่ารักแล้วบวกกับบริษัทที่เราเคยซื้อนะคะงานไหนสวยงานอื่นก็จะสวยตามนะคะพี่ ป้ายไหนบริษัทไหนที่เราเลือกมาแล้วอ่ะพี่ๆขายอย่างเดียวนะคะส่วนเรื่องหน้าที่เลือกของเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโกดังเรานะคะ
เลือกมาให้แล้ว สั่งโลด
อืม ไม่ต้องคิดเลยขายได้ไม่ได้นะคะขายได้แน่นอน เลือกงานดีมีคุณภาพพี่ๆไปต่อได้เราไปต่อได้นะคะอยู่กันยาวแน่นอนแก๊ปค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบด้วย
งานน่ารักมากเลย
อืม งานสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
เหยียบ
เหยียบไส้แตกไปเลย ลูกใครลูกพี่เอตกนี้แหละ
พี่เจงเนาะ พี่เจงกับพี่เอเขามีลูกด้วยกัน
โอ๊ยตายละ หลานเหรอเนี่ย
<laughs> รับผ่านตัวยัง มีลูกด้วยกันละ
แต่ลูกสาวมึงอะยืนอ้านั่งอ้าขาอยู่เลยนะ ขากระดิกกระดิกเลยนะ
อ๋อไม่มีใครรักเลยสงสารเนาะ
นี่งานดีมากใครขายยีนบางอยู่แล้วมีเวลาว่างเอาไปแบบรีดนิดนึงค่ะแค่กำลังนับให้อยู่นะคะพี่ขวัญธิดาแต่ว่าเคยนับมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบได้อยู่นะคะแต่อันนี้ป้ายใหม่เนาะเราก็จะนับให้ใหม่นะคะเดี๋ยวแจ้งหน้าเพจแน่นอนแต่เป็นงานเบอร์หนึ่งพี่ๆเอาไปไม่ต้องเสียทิ้งนะคะ เอาไปขายได้แบบแทบทั้งกระสอบอะเฉลี่ยต่อตัวแล้วจะไม่แพงนะคะ
น้องหนูเล็ก
ต้นทุนประมาณสามสิบสี่ sport bra มันมีไม่ได้รีวิวอะค่ะคุณพี่ แปดพันห้าร้อย นะคะมีอยู่ แล้วก็มีลูกเล็กนะคะลูกเล็กเป็นกระสอบเหลือง สี่พันห้าร้อย ค่ะ อันนั้นรีวิวไปแล้วนะคะ
เอ้ยตัวนี้เท่จังมีหมวก
โอ้ย Exercise Pants ยังไม่ได้รีวิวเลย มาใหม่ กระดุมมุกเหรออ้วนฉันก็เจอกระดุมมุกร่วมยี่สิบตัวอัพได้นะคะลูกนี้ อุ้ย
ตัวนี้คุณ
สวัสดีค่ะพี่อัชรา สวยมากป้ายอยู่นานๆเลย
เอาป้ายฉันไปไหน
ใครจะสั่งนะคะแคปหน้าจอเลยลืมบอกข่าวดีเรามีแบ่งครึ่งลูกให้ด้วยนะคะ สองพันแปดร้อย บาทครึ่งกระสอบยี่สิบสองกิโลนะคะ ป้ายเขียวพี่อรวรรณทักแชทเลยนะคะใครสนใจยีนบางยกกระสอบนะคะ ห้าพันห้าร้อย หรือว่าครึ่งกระสอบ สองพันแปดร้อย บาทนะคะสั่งได้เลย